ไว้อยู่ทางกำนครพนมลอยล้อม เมืองอุบลพี่น้องภาษาเข่าแห่เทียน
Please enjoy the show!
สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน การแสดงที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นชุดการแสดงจากโรงเรียนปทุมพิทยาคม ชื่อชุดการแสดง ถวยราชเทิดไทย ถวายพระพรชัยมงคล ยนตการเมืองเทียน อำนวยการแสดงโดย ท่านผู้อำนวยการจิรายุทธอักษรพิมพ์ ท่านรองผู้อำนวยการเพชรากิติศรีวรพันธ์ ท่านรองผู้อำนวยการรุจินันท์พงนา ผู้ฝึกสอน นางสาวปาริณีชารีแก้ว นางสุภาวีศรีโท นายดนัยกันทลักษ์ นางนันทการดลปัชชา นางสาวพินทุสรสังคมโนเวศ นางสาวน้ำฝนชมพูพื้น จำนวนผู้แสดงทั้งสิ้น แปดสิบ คน ผู้ถือป้ายสถานศึกษา นายรพีพัฒน์ธรรมสัตย์ นางสาวธนาภาทวีวงศ์ ผู้ถือป้ายการแสดง นายธีรพัฒน์อินทลุกขา นางสาวณัฐฐาวีรนุชทองเนตร
การแสดงชุดถวยราชเทิดไทยถวายพระพรชัยมงคล ยนตรการเมืองเทียน เป็นการแสดงพื้นเมืองที่ประยุกต์ลีลาท่ารำขึ้น เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา และร่วมสืบสานเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ที่มีความโดดเด่น ความสวยงามของขบวนเทียน โดยท่ารำแสดงออกถึงความอ่อนช้อยงดงาม อันเป็นเอกลักษณ์ของงานประเพณีแห่เทียนพรรษา ซึ่งสื่อความหมายอันเป็นอัตลักษณ์ของชาวจังหวัดอุบลราชธานีได้อย่างสวยงาม ให้คงอยู่สืบไป
Ladies and gentlemen, I welcome all of you to Pathum Pittayakom Parade. The performance is Honor the King and Enjoy the City of Candle. It's a local cultural showcase that incorporates traditional dance movement to honor and celebrate His Majesty the King's and birthday anniversary. It aims to preserve the rich customs and traditions of Ubon Ratchathani province and promote tourism to the beauty of candle procession. The dance process explains delicate and graceful pleasure, embodying the unique identity of candle procession during the Buddhist Rain Festival. These performances beautifully convey cultural heritage of Ubon Ratchathani people, ensuring it will endure forever. Please enjoy the show!
อนุญาตหลังเส้นนะครับขออนุญาตหลังเส้นนะครับ
นี่คือการแสดงของโรงเรียนปทุมพิทยาคมครับเพื่อราชเทิดไทยถวายพระพรชัยมงคลย่นตระการเบื้องเทียน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับในเรื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดสิบสองพรรษาครับ ขอบพระคุณท่าน ผู้อำนวยการจิรายุทธอักษรพิมพ์ครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมพิทยาคม ตั้งเป็นบรรกุลลาดตาลสูงพูนได้นี่ โรงเรียนเพิ่นตั้งอยู่พูน ครับ เป็นความสวยงามขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านนะครับน้องๆนักเรียนทุกคน เสียสละมาตากแดดร้อนงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ร่วมสืบสานประเพณีเทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีของเรา อ่าต่อไปครับเป็นต้นเทียนวัดแจ้งครับประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ครับผม ต้นเทียนวัดแจ้งครับเป็นประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ครับ ก็จังหน่อยพิธีกรเป็นบรรยายฟังเนาะขอบคุณสาวงามจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์มาประดับประดาต้นเทียนวัดแจ้งให้ เออ ไม่ธรรมดานะครับเป็นแต่คนสวยๆสุดยอดเลยค่ะอ่า
The next procession is a large imprint candle for the third story of the Lord Buddha, Suvarnasama, the faithful son who practicing kindness and virtue, having love and God's wishes for people and animals. And the back showed us the sculpture of two hermits who were Suwana Sama, Suwanasam parents.
ครับ ต้นเทียนของวัดแจ้งนะเป็นประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นอดีตแชมป์นะฮะหลายสมัยด้วยกัน ครับวัดแจ้งนะฮะ เราถือว่าเป็น วัดที่ ได้มีการร่วมมือร่วมใจระหว่าง ชุมชนรอบวัดแล้วก็ผู้อุปถัมภ์ทุกภาคส่วนไม่ว่าภาครัฐภาคเอกชนนะครับมาร่วมกันจัดทำ ซึ่งให้ความสนใจในเรื่องการจัดทำต้นเทียนติดพิมพ์ขนาดใหญ่ ในประเพณีงานแห่เทียนพรรษาทุกๆปีครับปีนี้ก็ยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้ที่ไหนเลยนะฮะ ซึ่งช่างทำเทียนนะครับพระอธิการวิรศักดิ์ อาภาสุโนนะครับ แล้วก็ผู้ที่เป็น มือเทียนเป็นอดีตสาธารณสุขของเรานะ